ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกับป๋ายุทธ Channel นะครับ วันนี้จะมาพามาชมวิถีชีวิตนะครับ ธรรมชาติ เห็นไหมครับ ข้างหลังผม เป็นท้องนานะครับ เป็นท้องนา วันนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ เมื่อเช้าก็เลยให้รถที่มาไถนานะครับ แล้วก็มีนกนะครับ นกมาหาหอยหาอะไรกินนะครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับ นกพวกนี้ก็จะหาหอยกินตามรถไถนาไปแล้วก็จิกกินหอยนะครับ ซึ่งเป็นศัตรูของข้าว อันนี้ก็เป็นวิธีกำจัดศัตรูพืชตามธรรมชาตินะครับ เป็นวัฏจักรนะครับ ธรรมชาติสวยงามมาก ก็นี่ครับ เช้าวันนี้อากาศสดชื่นนะครับ เมื่อคืนฝนก็ตกพอสมควรนะครับ ก็เลยเอาธรรมชาติมาแบ่งปันกันนะครับ ตามท้องไร่ท้องนานะครับ คันนาใหม่ๆ พืชพันธุ์ก็เจริญงอกงามนะครับ เจริญงอกงามนะครับ สดใสนะครับ นะครับ เสียงธรรมชาติ เสียงนก เสียงกานะครับ ที่นี่นะครับ ที่นี่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็เป็นจังหวัดเล็กๆ แต่ก็น่าอยู่นะครับ นกนี่นะครับ เป็นหน่วยกำจัดหอยนี่ครับ ตรงไหนที่มีเขาไถนานะครับ นกเหล่านี้ก็จะไปหมดนะครับ นกเหล่านี้จะไปหมดเลย ก็นะครับ ได้ยินเสียงนก ต้นหมากเม่า ต้นไม่โตครับเนี่ย ปีนี้ก็เกิดอีกแล้ว สูงประมาณ 3 เมตร มะละกอ ครับ ได้ยินเสียงนกไหมครับ อยู่แถวนี้ก็ ไม่ ค่อยได้ซื้ออะไรกินนะครับ นี่ครับข้างหลังผมเป็น บ่อเลี้ยงปลาเห็นไหมครับนี่ เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ อยู่แบบสบายๆครับ ไม่มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ ไม่หนวกหู นะครับก็ นก ธรรมชาตินะครับสวยงาม อยู่ติดบ้านนะครับ <coughs> อยู่ใกล้บ้าน อยู่ใกล้บ้าน เดินมาก็อยากกินอะไรก็มาเก็บครับ ชะอมนี่ปลูก <coughs> ไว้เป็นรั้ว <coughs> นะครับปลูกไว้เป็นรั้วเลย ครับเนี่ย หลังบ้าน นะครับ หลังบ้าน นู่นบ้าน นะครับตรงนี้บ้าน นี่บ้าน นะครับ ตรงนี้บ้านอีกหลังหนึ่ง นะครับ มีเลี้ยงปลาไว้ กินนะครับ แล้วก็ปลูกผักปลูกอะไรไว้ บ้างนะครับเนี่ยชะอมยอดงามมาก ครับ ก็เป็น วิถีชีวิต นะครับ ทีนี้ก็ปลูก ต้นไม้ ที่เป็นไม้ผลนะครับไม้ ประจำพื้นถิ่น มะม่วง ต้นตะเคาะนะครับ มะขามมะเฟือง มะม่วงหิมพานต์นะครับ ไว้กิน เหลือกินก็แบ่ง ปันไป ไม่แบ่งก็ทำเหลือมากก็ขายไปครับขายได้ แล้วนี่บ่อเลี้ยงปลาอีกบ่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ นะครับ นี่ข้าวโพดครับ ที่เห็นทั้งหมดนี่คือข้าวโพด แต่มันเพิ่งเกิดครับนี่ แถวเป็นแนว นี่ครับบ่อเลี้ยงปลาบ่อนึงครับผมเองนะครับ นี่บ้าน หลังนึงอยู่ตรงนี้นะครับ กอไผ่ ตรงนี้เพิ่งเอารถมาไถออกนะครับ ปลูกต้นไม้ผลไว้นะครับ ตรงนี้ นี่ตรงนี้นี่เงาะ เอ้ยลำไยครับลำไย ลำไยนะครับ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวไว้ตรงนี้ ตรงร่องนี้นะครับ ก็ ปลูกไว้หลายอย่างครับ ให้ร่มเงาด้วยก็บางทีวันหน้าจะ ได้ผลผลิตนะครับปลูกทิ้งๆไว้ไม่ได้ว่าต้องไปดูแลอะไรมากนะครับ เช้านี้อากาศ สดชื่นอันนี้ต้น ลิ้นฟ้านะครับเพิ่ง ตัดแล้วก็ให้มันเกิดใหม่ นี่ครับเป็นแถวนี้ นะครับ เช้าเนี่ยอากาศแจ่มใส นกร้อง นะครับ เดินรอบๆบ่อ สบายดีครับ นี่ มีต้นไม้โอ้สบาย ครับ ทางน้ำ ครับ ก็เข้าไปในนานะครับ นั่งเล่นสบาย ครับ มีเปลนะครับนี่ เปลให้นอน มีเปลให้นอนเล่น แต่อันนี้พังไปแล้วครับอันนี้มัน ศาลาที่ให้ มันพังปลวกกิน นะครับ ปลวกกินที่บ้าน เดี๋ยวจะรื้อออกนะครับรื้อออกแล้ว นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ป๋ายุทธ"Paayut Channel นะครับก็บางวันก็ เป็นคลิป กินนะครับบางวันก็คลิปทั่วๆไปนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ